ยังไงบ้างค่ะเมื่อกี้
เกือบเกือบ
เกือบเอาตัวไม่รอดดูดูเจ้าของเจ้าของ โอ้ยสุดยอด มาตามหาคนดังนะคะวันนี้ใครวันนี้เรามาทำคอนเทนต์อะไรพี่
ตอนนี้เรายืนอยู่ที่บ้านตาแตรวทับดับตำบลตาตุมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับ จุดที่เราอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นณัฐวุฒิโลหะครับเพราะหลังจากเราสืบทราบว่าคุณพี่เนี่ยได้ดัดแปลงรถไถเล็กหรือรถไถนั่งขับ ให้สามารถรถรถขออภัยครับรถไถเดินตามนะครับ ให้สามารถนั่งขับได้ครับเดี๋ยวเราไปชม
รถดัดแปลงนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันนะคะ โอ้ยเจ๋งอ่ะท่านผู้ชม รถรถไถมือนะเดินตามนะคะตอนนี้ดูนะคะ โหสุดยอดเจ๋งอ่ะเดี๋ยวเข้าไปด้านในกันค่ะตื่นเต้นสวัสดีค่ะท่านนี้ใช่ไหม
ไม่ สวัสดีครับ นี่ครับ
ครับสวัสดี
โอ้เจอคนดังเลยนะเนี่ยความ
ครับ
ครับผม
สามารถพิเศษมากช่องไหนคะพี่
ร้านณัฐวุฒิโลหะครับ
ณัฐวุฒิโลหะ
ครับผม
ขอสถานที่หน่อยค่ะ
หมู่สิบสองบ้านตะเตรวตำบลตะตุมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ครับ
ค่ะ
ครับก็
อ่าที่เราเห็นตรงหน้าคืออะไรคะคุณพี่
ก็อันนี้ ผมรับงานเชื่อมทั่วไปครับ ไม่ว่าจะเป็นเหล็กดัด ไม่ว่าจะเป็นสแตนเลส ประตูยืดประตูม้วนกันศาสตร์อลูมิเนียม กันศาสตร์สันไทยงานเชื่อมทุกชิ้นนะครับ รับดัดแปลง
ตามมาครับ เดี๋ยวขับโชว์ครับ
โอ้ยเรามาเจอคนเก่งในหมู่บ้านเราเองนะคะคนละหมู่บ้านในตำบลเราตำบลเรา
ท่านผู้ชมครับก็ไอตัวนี้ก็กำลังขึ้นขึ้นโครงอยู่ครับเนี่ยกำลังขึ้นสีขึ้นรูปขึ้นโครงครับ ความคิดของพี่ณัฐวุฒินะครับตรงนี้ เป็นไอเดียที่ดีมากครับเอารถไถเดินตามมา ทำเป็นรถไถ นั่งขับครับตรงนี้ ที่แกกำลังขึ้นอยู่ครับ
โอ้รถดัดแปลงทั้งหมดเลยนะคะ
ความคิดดีมากเลยนะ
สุดยอดไอเดียค่ะตำบลตาตูมเองนะคะตำบลเดียวกันกับแอดมินนะคะ
ครับ
มีอะไรบ้างเอาโครงมาเองใช่ไหมครับ
เอาตัวรถไถ คือ เอาตัวเครื่อง ตัวโครงและก็ตัวด้ามคือเอารถไถมาทั้งคัน พวกนี้เป็นทางร้านจัดการให้ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นระบบต่อคัสซี โลหน้า ระบบพวงมาลัยกระปุกพวงมาลัยอะไรเงี้ยนะครับ ก็ทางร้านจัดการให้หมด เริ่มต้นที่สามหมื่นห้าหมายถึงว่า สามหมื่นห้าเอาเอาไปลากสาลี่ได้อย่างเดียวอีก
ระบบไฮดรอลิกใช่ไหมครับ
ครับระบบไฮดรอลิกเพิ่มอีกต่างหาก
อันนี้เฉพาะแค่วิ่งลาก
วิ่งลากครับเริ่มต้นที่สามหมื่นห้าวิ่งลาก
พูดง่ายๆครับท่านผู้ชมคือมีรถไถเดินตามมาทั้งคัน
ครับ
ก็จะได้สภาพนี้กลับไปเลยครับที่เสร็จสมบูรณ์อยู่ด้านนู้นเมื่อกี้ครับที่พี่เขาลงสีแล้วครับ
ครับ ครับก็จะเป็นกระปุกพวงมาลัย ไม่ว่าจะเป็นระบบ ก็เริ่มต้นที่สามหมื่นห้าครับเอารถไถมาให้เอาตัวเครื่องมาให้
พี่ได้แนวคิดแบบนี้มาจากไหนครับแนวคิดที่แปลงรถ
ผมก็ขับรถไถตัวเองมาหลายปีแล้วครับทีนี้อายุเยอะแล้ว อายุเยอะทีนี้ก็ เลยมันเดินตามรถไถไม่ไหว ก็เลยมาแปลงไอ้มาแปลงขับทำเองนะครับ
ของรถตัวเองก่อนใช่ไหมครับ
ครับของรถตัวเองอยากได้ด้วย
ทำตั้งแต่เริ่มทำมาทำมากี่คันแล้วพี่
อันนี้คันที่หกแล้วครับ
แล้วหกคันครับที่ส่งให้ลูกค้านะครับ
ครับ
ทั้งหมดนี้เลยใช่ไหมครับหก
ครับ อันนี้ อันนี้คันที่เจ็ดกับคันที่แปด
คือส่งลูกค้าแล้วหกคันนะครับอันนี้คันที่
ครับผม
เจ็ดคันที่แปดครับที่มองเห็นที่กำลังขึ้นโครงอยู่ครับตอนนี้ก็
ครับ ครับกำลังเร่งเร่งอยู่
สามหมื่นห้าพันบาทเท่านั้นครับไม่แพงครับท่านผู้ชมก็มีรถคันหนึ่งมาก็ขับมาเลยตัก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 ครับ
ครับ
มาจอดไว้ก็กลับไปจะได้รถนั่งขับครับตอนนี้
ครับ
เป็นไอเดียที่สุดยอดครับเดี๋ยวเราจะตามกระเทาะชีวิตของคุณพี่เขาไว้อีกทีหนึ่งครับตอนนี้
ครับ
เดี๋ยวเรา
สวัสดีค่ะ Thaiban TV กับแอดมินหญิงนะคะ ตอนนี้นะคะแอดมินก็อยู่ที่บ้านตาแตว ตาแตวหรือทับดาบพี่
บ้านตาแต้วครับ
บ้านตาแตวนะคะท่านผู้ชมวันนี้แอดมินก็มาเจอกับคุณพี่อะไรนะคะ
โม ณัฐวุฒิครับ
คุณพี่ณัฐวุฒินะคะซึ่งท่านผู้ชมคือท่านสามารถแปลงรถไถเดินตามนะคะที่เห็นนะคะท่านผู้ชมนำมาเป็นรถไถคันใหญ่ถ้าราคา
สิ ตกเกือบล้านครับราคาเจ็ดแสนแปดแสนกว่าบาทครับ
ตกเกือบล้านเจ็ดแสน ค่ะ แต่คุณพี่สามารถนำรถไถเดินตาม
อยู่ที่แรงของรถไถ
มาแปลงให้เป็นเหมือนรถไถคันใหญ่นู้นเนาะ
ครับใช่ครับ
ในราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะ
อันนี้เริ่มต้นที่สามหมื่นห้าครับระบบ ไปใช้ลากจูงแต่เป็นรถเดินตามของเราทั่วไปอย่างนี้นะครับ
ขับเหมือนรถยนต์เลยอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
ครับ
โอ้โหแนวคิด
รถเดินตามแปลงเป็นนั่งขับ
รถเดินตามแปลงเป็นนั่งขับขับเหมือนเราขับรถยนต์เลย
ครับ ครับใช่ครับมี
ใช้เวลารวดเร็วเลยเนาะกว่าเดิม
ครับ
หรือว่าอ่าระยะเวลาในการเดิน
สะดวกสบายขับสนุกขับสบายกว่าที่เรามานั่งกำด้ามเลี้ยวแบบนี้นะครับ
กว่า อืม ค่ะ อ๋อ นี่ปกติเราต้องโยกเนาะโยกตรงนี้เปลี่ยนมาเป็นเหมือนรถไถคันจริงๆ
ครับใช่ ครับ
ตกอยู่ที่ราคาเท่าไหร่คะคุณพี่
อันนี้เริ่มต้นที่สามหมื่นห้าระบบสไทยลากจูงครับ
สามหมื่นห้านี่คือค่าแรงพร้อมอุปกรณ์
ครับผมแต่เอา ตัวโครงตัวเครื่อง คือเอาตัวรถไถมาให้ทั้งคันอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
และผมมาแปลงเป็นรูปร่างแบบนี้ครับ
อ๋อ ค่ะ
เริ่มต้นที่สามหมื่นห้า ก็เอาไปนั่งขับลากจูงสบายเลยครับ
เอ่อคุณพี่มีแนวคิดนี้มาประมาณกี่ปีแล้วคะเอ่อจุดเริ่มต้นที่ทำรถไถเดินตามนี่คืออะไรคะ
คือผมตอนนี้อายุห้าสิบสามปีแล้วครับ เดินตามกำด้ามแบบนี้ไม่ไหว ก็เลย มีแนวคิดว่า มาทำเป็นนั่งขับ ก็ขับสนุกขับสบายครับไม่ต้องใช้แรงเมื่อก่อนไถนานี่กำเลี้ยวกระเด็นกระโดนเลยครับ แล้วกลางคืนเราต้องมานอนระบมทั้งตัว
อ๋อ
<laughs> ทุกวันนี้ คันที่ผมใช้ครับ ผมขับสนุกขับสบายผมไถนาได้จริง ไม่ปวดเมื่อยตัว ตอนกำเลี้ยว มันไม่ต้องใช้แรงใช้อะไรเหมือนแต่ก่อนนะครับ
อ๋อค่ะ
นั่งสบายขับสนุก
กี่ปีแล้วคะกี่ปีแล้วจำได้ไหมคะ
ผม ผมใช้มาสองปีแล้วครับคันที่ขับเสร็จ
โอ้
ครับ
แล้วหลังจากนั้นพอเอ่อคนอื่นเห็นเราแล้วใครสั่งเจ้าแรกคะหนูอยากทราบจัง
ครับ ก็ เจ้าแรกมาจาก อำเภอท่าสว่างครับ
อ๋อแล้วเขารู้ได้ไงคะคุณพี่
พอดี เค ซี ที วี ไปลงทาง YouTube ครับก็เลยเขาก็ติดต่อ
อ๋อเขาก็เลยตามมาหลังจากนั้นก็สั่งกันมาเรื่อยๆ
ครับผม ครับ
กี่คันแล้วคะคุณพี่
อันนี้ เสร็จแล้วสี่ เหลือสองกำลังเริ่มคันที่หกครับ ห้าหก
สุดยอดเลยนะคะแนวคิดของคุณพี่แอดมินก็เดี๋ยวจะให้คุณพี่นิวัฒน์นะคะไปลองขับให้ดูว่าใช้ได้จริงไหมมันต้องทดลอง
ครับจะไปขับดูให้
ชมเดี๋ยวพี่นิวัฒน์จะต้องไปทดสอบนะคะว่าใช้ได้จริงไหมนะคะ ก็เบอร์โทรคุณพี่ท่านก็ให้ไว้แล้วนะท่านผู้ชม สวยมากค่ะ สวยมากค่ะท่านผู้ชมนะคะ งานดัดงานเหล็กรับหมดนะคะท่านผู้ชม
เป็นเป็นรถเดินตามนะไถนาไทยไรผ่านมาแล้วครับ
ท่านผู้ชมครับนี่ครับรถสตาร์ทมือครับของแท้เลยครับ
รถเดินตาม
รถสตาร์ทมือครับจะมุกตลกตลกนี่ครับรถสตาร์ทมือ
อ่าเดี๋ยวมาทดสอบว่าใช้ได้จริงไหม
นี่กดเกียร์ว่างเนาะ ถอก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 
วิธีสตาร์ทนะคะท่านผู้ชม โอ้ เยี่ยม ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาตอนนี้เราต้องทดสอบนะคะว่าใช้ได้จริงไหมนะคะ เอ้ยระวังตกระวังตก ตอนนี้นะคะพี่นิวัฒน์ลองอยู่นะคะ
ถอย ถอย เติมถอยถอย ครับดึงดึงมาหลังครับถอย
โอ้นั่งได้คนเดียวนะเนี่ย โหเยี่ยมอ่ะ
ครับใส่เกียร์บาดนี ครับ
ยืนเล่นพ่อ
อ๋ออันนี้เกียร์ว่างครับ
ฮะ
เกียร์ว่าง
ดูซิว่าขับได้จริงไหม โอ้ไถนาได้ปกติเลย
ครับผม
แค่เพิ่มคาดเนาะพี่
ครับ
โอ้โห บ้านโคกสง่านะคะโอ้
เขตครับแต่เขตติดกัน
ก็อยู่อ่าร้านของคุณพี่เขาก็อยู่อ่าตรงป้ายทางเข้าบ้านโคกสง่านะคะ บ้านคุณพี่ก็บ้านตาแตวนะคะ บ้านตาแตวข้างโรงเรียนเลยค่ะ หน้าโรงเรียน ตอนนี้เจ้าของกำลังเป็นห่วงรถนะคะ พี่เขามาไม่ได้
ครับครับยังไม่ชินครับ
ขับยังไม่ชิน
<laughs> เดี๋ยว
เคยแต่ลากลากมือ พี่นิวัฒน์กลับไม่เป็นนะคะ พี่นิวัฒน์กลับไม่เป็น กลับไม่เป็น <laughs> ท่านผู้ชมคะสุดยอดไอเดียจริงๆนะคะ ใช้ได้จริงค่ะท่านผู้ชม ถ้าสนใจก็ติดต่อคุณพี่ท่านได้นะคะ ก็อยู่หน้า หน้าหมู่บ้านเลยนะคะ บ้านโคก โคกสง่านะคะ แต่คุณพี่ก็หน้าหาร้านอยู่ตรงนู้นนะคะ ตาแตวนะคะ อยู่ข้างๆโรงเรียนค่ะ หน้าโรงเรียนนะคะ
เป็นคันเร่ง
สุดยอดไอเดียค่ะ คนไทยฝีมือสุดยอดไอเดียดีนะคะ
ครับผม
ภูมิใจนะคะตำบลเดียวกันกับแอดมินค่ะ ตาตุมนะคะ มีผลงานดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกแล้วนะคะ ตกลงนะคะ ขับกลับไม่เป็นนะคะ
เดี๋ยวให้คนขี่เขาก็จะตกถนนครับ
<laughs> ยอมแพ้ใช่ไหมยอมแพ้
ยอม เดี๋ยวให้ให้คุณพี่มาด้วย
ดับเครื่องปึ๊บ
อ่าเจ้าของรถ
เบรก
เออ
ใส่เกียร์หนึ่ง
เดี๋ยวนึง
ถอย
อ๋อต้อง
เบรกใส่เกียร์สอง
เดี๋ยวสองครับ โอ้ยังไวแล้ว
โหแจ่มอ่ะพี่ ไอเดียดีอ่ะ
โอเคเลี้ยวได้ครับ
โอ้สายโค้งด้วยสายโค้งด้วย
พี่ไม่กล้าไปก็ตก
<laughs> สายโค้งด้วยนะคะสายโค้งด้วย
ครับโอ้โหกลับ ที่แคบๆยังได้ครับท่านผู้ชม
เจ๋งเนาะ
ครับที่แคบๆที่แคบได้
โอ้โหเลี้ยวได้อีกอ่ะ เจ๋งอ่ะ พี่นิวัฒน์รู้สึกยังไงบ้างขี่ตอนเมื่อกี้
ยิง โอ้ย
ยังไงบ้างค่ะเมื่อกี้
เกือบเกือบ
เกือบเอาตัวไม่รอดดูดูเจ้าของเจ้าของ
ยังไม่รอด
โอ้ย สุดยอด
อันนี้คือเกียร์หนึ่ง เมื่อก่อนเราเดินตามเราจะปล่อยมือไม่ได้ครับ เบรกหยุดสายพานใส่เกียร์สองมันก็จะเร็ว
อ๋อ
นู่นนะคะ ขับกลับไปร้านเลยนะคะ ร้านคุณพี่เขานะคะ
เกือบไม่รอด
เนี่ยค่ะ โรงเรียนนะคะ ทางนู้นแล้วก็ร้านคุณพี่เขาอยู่ติดโรงเรียนเลยค่ะ มาได้นะท่านผู้ชม เบอร์โทรอยู่ในคลิปนะคะ สุดยอดไอเดีย โอ้โห เยี่ยมค่ะพี่ แอดมินนะคะจะขับโชว์ให้ดูนะคะ อ่า
อ่า
มันมากเลยค่ะ ขับมันมากเลยค่ะ ซิ่งหน่อยซิ่งหน่อย โอ้มันมากเลย โอเค
ไม่คงไม่ตกคลองเนาะ
สุดยอดไอเดียเจ๋ง สัมภาษณ์คันนี้หน่อย
ครับก็คันนี้เป็นไงครับคันนี้
ก็เป็นคันดัดแปลงเหมือนกันครับถ้ามีคัสซีมีอะไร
ครับ
เก่าๆผมก็รับดัดแปลงอยู่ที่ อันนี้คันละหกหมื่นพร้อมกระบะพร้อมหลังคานะครับ
อ๋อครับ มาแต่เครื่อง
ครับเอาเอาตัวเครื่องแล้วตัวคัสซีมาให้ตัวหุ้มนี่ผมดัดแปลงทั้งหมดให้เลย
ครับผมไอ
คือรับรับดัดแปลงรถตุ๊กๆได้ครับ
พี่ขึ้นไปนั่งได้ใช่ไหม
อันนี้ก็
พี่คุยไปพี่คุยไปหนูจะเป็นพรีเซนเตอร์ให้
ครับก็
ครับ
รถอีแตนครับก็
เออีแตนก็รับดัดแปลงครับ
ราคาหกหมื่นห้าใช่ไหมครับพี่
ครับผม
ครับ ครับท่านผู้ชมก็เพียงแต่ท่านผู้ชมมีเครื่องมา
และก็มีคัสซี
ครับมี คัสซีมา
มีชุดรถคัสซีเก่าๆครับ
ไอช่วงล่างมาเนาะก็ดัดแปลงที่หก
พวกกระบะพวกหลังคาผมก็ดัดแปลงให้ครับ
อ๋อครับอันนี้ทางแอดมินก็จะลองดูครับเมื่อกี้จะไม่รอด
ขับมาหนึ่งคันแล้วนะคะ อันนี้คันใหญ่ค่ะโอ้โหขับให้ดู
อันนี้คันเดียว
สุดยอดเลยคันนี้อยู่ที่หกหมื่น
หกหกหมื่นห้าครับ
หกหมื่นห้านะคะ ท่านผู้ชมเหมือนมีรถยนต์ขับเลยค่ะ สุดยอดไอเดียนำแค่รถไถมาเนาะ
เครื่องคูโบต้าครับเครื่องคูโบต้ากี่แรงก็ได้ลากไหวอยู่ครับ
เอาเครื่องคูโบต้าเหรอคะ
อืมตั้งแต่สิบแรงขึ้นเนาะพี่
ครับ
สิบอันนี้สิบเอ็ดแรง ครับ พี่ถ้าผมอยากได้คันนี้เลยครับ
เออ
ทำไง
คันคันนี้ไม่ไม่ขายครับไว้
อ๋อพี่
ไถนาเอง
อ๋อครับ
<laughs> ต้อง
พี่บอกว่าถึงจะมีตังค์ก็ไม่ขายครับคันนี้เพราะว่าเป็นคันโปรดคันที่คุณพี่เขารักที่สุดครับตอนนี้
ครับ ครับ ไว้ ทำนาเองเพราะผมใช้ ไถนาเองทำนาเองนะครับ ก็อยากได้ก็ ต้องหารถไถมาให้ผมแปลงอย่างนี้
โอ้
สุดยอดไอ
<laughs>
ออโต้เองนะครับออโต้
เดีย
รับดัดแปลงอย่างเดียว
ดีครับ อันนี้
ขับยากไหมพี่เอาจริงๆขับยากไหมเมื่อกี้
ฮะ ถ้าเราถนัดแล้วไม่ยากครับเมื่อกี้
อ๋อ
ไม่ไม่ยากครับขับสนุกขับสบายถ้าเรามานั่ง
ไม่ยาก
กำเลี้ยวนี่จะยากกว่าคันนี้เยอะ
ยากกว่าเยอะ
ถ้าอันนี้ถ้าเราถนัดแล้วมัน
ครับ
สะดวกขึ้น
ครับ
ค่ะ
สะดวกขึ้นนั่งสบาย
โอ้
ขับสบายอะไรอย่างนี้นะครับ
อันนี้มันจะเลี้ยวไปตรงข้ามกับรถใหญ่นี่
ไม่ไม่ตรงข้ามครับ
โอ้ไป
เลี้ยว ก็ขับสนุกขับสบายครับไถไถนาได้จริงผมจอดทิ้งไว้ห้าปี ทีนี้ผม มาดัดแปลงปุ๊บผมใช้แล้วสองปีครับ
พี่หนูขอถามตรงๆพี่ได้ไอเดียมาจากตรงไหน
ผมมีแนวคิดที่ เห็นเพื่อนๆช่างเขาทำทาง YouTube นะ
อ๋อ
ก็เลย ตัดสินใจว่าไหนๆเราก็จอดทิ้งแล้ว ไก่นอนตั้งห้าปี ไปสตาร์ทแต่ตัวเครื่องผมก็เลยมาทำก็รู้สึกว่ามันใช้ดีจริงครับ ก็เลยมาทำของตัวเองใช้งานทีนี้ บรรดาคนอื่นเห็นละแวกทีนี้เขาก็เลยมาให้ทำต่อนะครับ
สุดยอดค่ะพี่เก่งมากๆภูมิใจภูมิใจ ภูมิใจ แทนชุมชนจริงๆนะคะไอเดียดีมากๆค่ะตำบลตาตูมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะคะหมู่บ้านตาแตวนะคะ
พวงมาลัย power เนาะ
ครับเป็นชุดของนิสสันบิ๊กเอ็มครับ
พี่ขอเบอร์โทรอีกทีค่ะ
ครับเบอร์โทรผม ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สาม สาม สี่ แปด สาม บ้านตาเตรวหมู่สิบสองตำบลตะตุม อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ครับ
ชื่อร้านค่ะ
ร้านณัฐวุฒิโลหะ
ณัฐวุฒิผู้ชมคะถ้าท่านผู้ชมนะคะ สนใจนะคะรถไถเดินตามที่สามารถแปลงได้แบบนี้นะคะหรือว่าเหล็กดัดงานประตูต่างๆเดี๋ยวเรามาสอบถามว่าคุณพี่ พิกัดสถานที่จุดตรงนี้อยู่ที่ไหนรับทำอะไรบ้างค่ะ
ครับผมสวัสดีครับผมร้านณัฐวุฒิโลหะครับ ก็รับทำเกี่ยวกับงานเชื่อมทั่วไปครับไม่ว่าจะเป็นโดมโค้งเหล็กดัดประตูยืดประตูม้วน และก็ พวกงานเชื่อมทุกชนิดนะครับ ก็ร้านผมชื่อร้านณัฐวุฒิโลหะ เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สาม สาม สี่ แปด สาม ครับ พิกัดก็อยู่ที่บ้านตาเตรวหมู่ที่สิบสองตำบลตะตุ่ม อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ครับ
นอกสถานที่รับไหมครับนอก
ก็รับครับตอนนี้ทีมงานในชุดหนึ่งไปทำโดมโครงอยู่ที่บ้านแสนกลางครับ
อ๋อมีทีมงานด้วยไม่ธรรมดาท่านผู้ชมแอดมินแอบปลื้ม
ครับก็
ครับ
แอบปลื้มที่คนในตำบลตำบลตาตุ่มนะคะก็คือบ้านเดียวกับแอดมินนั่นแหละเราอยู่ในตำบลเดียวกันนะคะตาตุ่มแต่เราไม่เชื่อไม่รู้ไม่คิดไม่ฝันว่าวันนี้เราจะมีคนเก่งอยู่ในพื้นที่ของเราอีกหนึ่งท่านนะคะสุดยอดพี่เยี่ยม
ครับ ครับผม
ขอบคุณค่ะ